มีเธอก็ต้องมีฉัน มีท้องฟ้าก็ต้องมีดวงดาว มีแทรกเตอร์แน่นอนว่าต้องมี มีอะไรครับคุณผู้ชม ก็ต้องมีเครื่องอัดฟางยังไงเล่า คู่หูออนทัวร์มาแล้วครับ เราจะพาไปชมเทคนิคดีๆ และการบำรุงรักษาฉบับผู้ใช้งานคูโบต้าตัวจริง ซึ่งวันนี้เราจะมา on tour ดูการใช้แทรกเตอร์คูโบต้ากับเครื่องอัดฟางคูโบต้ารุ่น HB135 ที่จังหวัดพิจิตรกันครับ ดูบรรยากาศแล้วเพลิดเพลินสุดๆไปเลยเนอะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปพบกับพี่แต่กันเลยดีกว่า สวัสดีครับพี่แต่
ครับ
กำลังจะไปไหนครับนั่นน่ะ
ไปทำงานนะสิ
โอ้โห ไปแต่เช้าเลยนะ ขอตามมาด้วยดิพี่
ไปได้ครับ ไปได้ทุกที่ ถามได้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องตังค์นะ
โอ้โห ดับฝันเราเฉยเลย ทำไมถามเรื่องตังค์ไม่ได้อะพี่
<laughs> พอตังค์อยู่ที่เมียหมดเลย
เอ้า นี่มันพ่อบ้านใจไม่กล้านี่นะ อ่ะ อยากรู้ว่าพี่แต่ใช้เครื่องอัดฟางคูโบต้ามากี่ปีแล้วครับ
3 ปีกว่าครับ
แล้วมีรถกี่คันน่ะ
3 คันครับ เป็นของคูโบต้าหมดเลย
มีคนช่วยไหมครับพี่
ทำกันเองครับ แฟนลูกชายคนละคันขับกันทั้งครอบครัวครับ
โอ้โห มีคนช่วยแบบนี้งานก็คงเยอะ แถมรายได้ก็คงดีแน่ๆเลยเนาะ
ก็ขายดีครับ ได้เรื่อยๆครับ พอเลี้ยงตัวเองได้
แล้วพี่อัดกี่ไร่ประมาณกี่ก้อนครับเนี่ย
อัดได้จำนวนวันละ1,000 กว่าก้อน
ว้าว พันกว่าก้อนเลยเหรอพี่
ส่วนใหญ่ก็จะอัดฟางทั้งปีครับ ไปกันแทบทุกวัน
แล้วฟางที่อัดเยอะขนาดนี้เขาเอาไปทำอะไรกันนะครับ
ก็ไปเลี้ยงสัตว์ครับ วัวควายของผมส่งทั่วประเทศ แล้วก็ส่งตามป่าผักแถวบ้าน ส่วนใหญ่ที่ทุ่งน้อยนี่เขาปลูกข่ากันเยอะครับเอาฟางไปปูพื้นคลุมดินไม่ให้หญ้าขึ้นตามป่าข่าครับ เดี๋ยวพี่ไปอัดฟางต่อแล้วนะ
งั้นระหว่างอัดฟางเนี่ยผมขอย้อนไปหน่อยนะ อะไรเป็นเหตุให้เราใช้เครื่องอัดฟางครับพี่
ก็ตอนแรกพี่วิ่งขนส่งแล้วก็ปลูกข่าอยู่ แล้วคราวนี้สั่งฟางเอาไว้ แล้วเขาไม่มาส่งให้ ก็คุยกับแฟน ก็เลยไปลองเอาเครื่องอัดฟางมาดูครับ ก็ทำมาเรื่อยๆแหละ <laughs> ก็โอเคพอเลี้ยงตัวเองได้ ลูกน้องก็มีงานทำได้เรื่อยๆครับ
รู้มาว่าฤดูอัดฟางเนี่ยเขาไม่ได้มีทั้งปีนะ แล้วพี่แต่ใช้แทรกเตอร์ทำอะไรอีกบ้างอะครับ แล้วใช้กับงานอื่นๆได้ดีไหม
ก็มีปั่นนาทำนาได้ ไปปั่นของตัวเอง100 กว่าไร่
กี่ไร่นะพี่
100 กว่าไร่ <laughs> แล้วก็ทำฟางไปด้วย
โอ้โห นี่ขนาดไม่เยอะนะเนี่ย
แต่ส่วนมากจะทำแค่อัดฟาง 80% อัดฟางอย่างเดียวเลย
แล้วพี่อัดยังไงให้ได้ผลผลิตเยอะๆ ฟางเยอะๆ ได้เห็นผลกำไรอะครับ
สำหรับผมก็ไม่มีเทคนิคอะไรมาก เราอัดกันเองคือเราเน้นคุณภาพ ก้อนอาจจะดูสั้นกว่าเขาหน่อย แต่เราอัดแน่น ขนส่งง่าย ได้มาตรฐาน ลูกค้าก็ชอบ เราขายได้เยอะ เดี๋ยวกำไรก็ตามมา
ใช้เครื่องอัดฟางคูโบต้าในการอัดฟาง ก็ทำให้ได้ก้อนฟางที่แน่นหนามีมาตรฐานทนทานใช้งานได้นาน แบบนี้ก็มัดใจลูกค้าได้ไม่ยากเลยนะครับเนี่ย ถ้าอยากจะรักษายอดขายให้ได้ขนาดนี้ เราต้องมีการบำรุงรักษาอย่างไรบ้างครับ ถึงจะทำให้เครื่องจักรกลการเกษตรของเราอยู่กับเราไปนานๆ
พี่ก็ใช้มาตลอดอ่ะ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าการดูแลของเราเริ่มต้นจากเป่าความสะอาด แล้วก็เป่ากอง แล้วก็อัดจระบีก่อนออกหยอดน้ำมัน ทำอย่างนี้ทุกวันครับ ออกไปข้างนอกเราจะได้ไม่มีปัญหาหน้างาน
และนี่ก็เป็นเทคนิคการบำรุงรักษาของพี่แต่นะครับ ที่พี่แต่เขาทำเป็นกิจวัตรทุกวันในการทำงาน สำหรับแทรกเตอร์เนี่ยก็เช็คระบบน้ำหล่อเย็น น้ำมันเครื่องอัดจารบีตามจุดหมุนต่างๆ เป่าทำความสะอาดไส้กรองอากาศและเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้พร้อมสำหรับเครื่องอัดฟางเป่าทำความสะอาดหยอดน้ำมันหล่อลื่นที่โซ่ขับเคลื่อนต่างๆ พร้อมปรับตั้งการทำงานของเครื่องอัดฟางให้พร้อมด้วยเช่นกัน เท่านี้ไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหนก็ไม่เกิดปัญหาหน้างานแล้วครับ ต้องใส่ใจดูแลทุกขั้นตอนจริงๆ สมแล้วที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้ และตอนที่ผมเห็นมาก็คือแทรกเตอร์ต้องลุยหนักมาก ทั้งโคลนเอยอะไรเอยเคยงองแงหรือเคยมีปัญหากวนใจไหมครับ
ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆครับเราแก้ไขได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงล้อ ดินติดล้อติดอะไรมามากก็จะทำให้ยางเสื่อมได้ อย่างถ้าเป็นเครื่องอัดก็จะเป็นชุดมัดช่วงกระสวยเนี่ยเราต้องดูให้ดีว่ามันผิดจังหวะไหมอะไรไหมถ้าเกิดมันไม่มากเราก็ทำได้
แสดงว่าถ้ามีปัญหาไม่มากพี่แต่ก็สามารถปรับตั้งเองได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย แล้วถ้าทำไม่ได้จะทำยังไงล่ะครับ
ถ้ามีปัญหาถ้าหนักเราก็จะให้ช่างมา
แสดงว่าพอเราเก่งแล้วเนี่ยช่างก็ไม่ค่อยมาแล้วหรอครับ
อ๋อมาครับนัดไว้แล้วครับนั่นไงมาพอดีเลยครับ
เอ้าว่าแล้วก็มาจริงๆด้วย
สวัสดีครับพี่แต่
ครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับผมสบายดีเนาะช่วงนี้ธุรกิจเป็นไงบ้างครับ
ครับสบายดีครับ เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆใช่ไหมครับอันนี้แล้วก็เข้ามาเยี่ยมลูกค้าตลอดเวลานะครับผมก็แวะหากันได้นะพี่เนาะเดี๋ยวเราไปเช็คกัน
เดี๋ยวเนี่ยเขานัดช่างผ่านไลน์กันได้แล้วนะครับทุกคน add ไลน์ได้ง่ายๆตรงนี้เลย ส่วนใครที่ไม่สะดวกก็โทรมาได้ครับที่สายด่วนบริการ 1747 เลยจ้า
ถึงกำหนดเราก็จะจองคิวช่างมาตรวจเช็คให้อย่างสมมุติว่าเครื่องอาจมีปัญหานี่พี่เขาก็จะมาทำการซ่อมแล้วเขาจะอยู่ดูแลเพื่อความแน่ใจ
โอ้โห มีพี่ช่างที่ใส่ใจขนาดนี้ ผมนี่ปลื้มใจแทนพี่แต่จริงๆนะครับเนี่ย พี่แต่เนี่ยเขาดูแลแทรกเตอร์และเครื่องอัดฟางดีจริงๆเลยนะครับ
ดูแลเหมือนคนในครอบครัวครับเหมือนลูกหลาน เราใส่ใจเขาเขาก็รักเราอะครับถ้าเราใส่ใจเราจะได้ใส่ทอง
และทองพี่อยู่ไหนอะ
อยู่กับน้องเมียอุ้ยอยู่กับเมียครับตัดออกให้ผมหน่อยนะครับ
เดี๋ยวผมตัดออกอากาศให้เลยพี่
<laughs> อย่างที่บอกนะครับถ้าเราใส่ใจเขาเขาก็เต็มที่กับเรางานเราก็จะราบรื่นตลอด
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แต่มากๆเลยนะครับผมได้ความรู้เกี่ยวกับการบำรุงรักษาและเทคนิคต่างๆไปเยอะเลย
ครับสวัสดีครับ
อย่าละเลยการดูแลรักษาเครื่องจักรกลการเกษตรกันนะครับ ถ้าเราดูแลดีและถูกวิธี รับรองได้เลยว่าเครื่องจักรกลการเกษตรของเราจะอยู่กับเราไปอีกนานเลยครับผม confirm มาแล้วจากพี่ๆเกษตรกร และยังไงก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องสยามคูโบต้ากันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดว่าคู่หูออนทัวร์จะพาไปออนทัวร์กันที่ไหนและการเกษตรเกี่ยวกับอะไรอีก วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ